วันนี้เราขอนำเสนอชั้นวางไข่แบบสไลด์ดีไซน์สวยหรูทันสมัยเก็บไข่ได้เยอะวางไว้ในตู้เย็นประหยัดพื้นที่จัดเก็บจัดวางเป็นระเบียบเรียบร้อยหยิบใช้งานได้สะดวกทำจากวัสดุคุณภาพดีหนาแข็งแรงทนทานไม่แตกหักง่ายสินค้าดีมีคุณภาพราคาไม่แพงสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าค่ะเราขอแนะนำของใช้ถูกและดีราวตะขอแขวนอเนกประสงค์ติดผนังติดตั้งง่ายกาวติดแน่นหนาแข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้ดีจะติดตั้งไว้ที่ส่วนไหนของบ้านก็ได้ห้องน้ำห้องครัวหรือห้องนอนจัดเก็บได้เป็นระเบียบเรียบร้อยหยิบใช้งานได้ง่ายสะดวกมากสินค้าดีมีคุณภาพราคาไม่แพงสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าค่ะไม้หนีบผ้าตัวใหญ่ทำจากพลาสติกอย่างดีใช้สำหรับหนีบผ้าผืนใหญ่ผ้าห่มผ้านวมผ้าเช็ดตัวหนีบได้แน่นแข็งแรงไม่หลุดง่ายผ้าไม่เป็นรอยลวดสปริงหนาแข็งแรงไม่เป็นสนิมทนแดดได้ดีไม่กรอบง่ายสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าค่ะวันนี้เราขอนำเสนอสะดืออ่างล้างหน้าแบบกดทำจากทองแดงหนาทนทานไม่ขึ้นสนิมติดตั้งง่ายใช้งานได้ง่ายดักกรองเส้นผมเศษขยะได้ดีมากราคาไม่แพงสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าค่ะแก้วน้ำบ้วนปากเหมาะสำหรับเด็กนำไปใช้ที่โรงเรียนทำจากพลาสติกหนาคุณภาพดีแข็งแรงไม่แตกหักง่ายมีที่ใส่แปรงสีฟันสามารถใส่เครื่องดื่มได้ทั้งร้อนและเย็นขนาดพอดีมือกระทัดรัดพกพาสะดวกราคาไม่แพงสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าค่ะ